น้องการสวัสดีครับคุณยาย
กันกัน
เออเออน้องการน้องการสวัสดีครับคุณยายก่อนลูก
กินกิน
เก่งเรียกคุณยายกับยาย
ได้
ยายคิดถึงตา
ตา
<laughs> เก่งมากลูกแล้วคิดถึงไหม คิดถึงไหมลูก
อ๋อ
คิดถึงยายไหม
ผม ผม
กินขนมเหรอ ชวนคุณตาคุณยายกินขนมอีกแล้วคุณตาคุณยายไม่กินลูกไม่อ่ะกินกินกินอ่ะกิน
กินกิ น
อืม
กิน
อร่อยมากเลยครับ น้องการ น้องการเรียกป้าอุดิป้าอุ
อู
อุปะลงควร
วาง
พี่บอล
นน
คิดถึง
หิน
ถึงรักด้วย
นน
หล่นอะไรหล่นลงไป แม่น้องการไอไหนด็อกลูกด็อก ไหนด็อกหยิบมาให้แม่อุ้ยหล่นไปหมดแล้วอ่ะ
เอา
อืม
แล่
เหรอ ไม่อยากเรียนภาษาอังกฤษเหรอครับวันเนี้ย
หัน
อยากแล้วทำไมเอาการ์ดคำศัพท์แม่หล่นลงไปหมดเลยครับ
คอย
ลงไปหยิบให้คุณแม่ได้ไหมครับ
เอา
ครับน้องกันครับ
ครับ
ครับอ้วย <laughs> น้องกันครับ
นิ่ง
อุ้ยน้องกันจะเหยียบสิลูก อุ้ยลื่นเลยเห็นไหมครับระวังลูก